สวัสดีครับ วันนี้มาดูไก่แจ้ที่มีนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลย อันนี้ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็น3สีขาสั้นนะครับ ผู้สามเมียสาม ตัวโตๆนี้ขันแล้วนะครับ ดูใกล้ๆหน่อย ก็มีคนชอบนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ปล่อยนะครับ สามตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวหงอนยาวๆ ตัวเล็กๆจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะอยู่ข้างล่าง ตัวนี้ฟอร์มเล็กนะครับ สวยๆ